าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีทั่วโลกป่วยโควิด สิบเก้า วันเดียวกว่า หนึ่งแสนเก้าพันห้าสิบแปด รายดันยอดทะลุ ห้าจุดสอง ล้านรายแล้วตาย สามจุดสาม แสนรายส่วนเปรูยอดป่วยพุ่งทะลุหลักแสนเป็นอันดับ สิบสอง ของโลกสหรัฐบราซิลยอดป่วยพุ่งเช่นกัน แปดนาฬิกายี่สิบนาทีกรุงเทพโพลประชาชนร้อยละ เก้าสิบสองจุดหก ปรับตัวสู่ New Normal แล้วทั้งใส่แมสและล้างมือขณะร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปด ต้องการให้รัฐออกมาตรการที่รองรับสนับสนุนชีวิตวิถีใหม่จี้หางานโดนเลิกจ้างจากโควิด แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีประธานสรทชี้ต่อพรกฉุกเฉินควบคุมโควิดอีกหนึ่งเดือนไม่เลวร้ายดีกว่ายกเลิกแล้วประกาศใหม่หากเกิดการระบาดซ้ำหลังมีมาตรการผ่อนคลายล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักชนตอม่อสะพานพังยับเสียชีวิตสามศพเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายขณะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup